สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะทางโรงเรียนนะคะ คณะครูแล้วก็นักเรียนเราจะไป ถวายเทียนพรรษานะคะ ที่วัดเชิงเลนค่ะ ตอนนี้นะคะนักเรียนก็กำลังตั้งขบวนเพื่อที่จะ เดินขบวนไปที่วัดค่ะ กราบเอากราบลงไป
นะโมสามจบ
นะโมตัสสะภะคะวะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
กิจกรรมการถวายเทียนในวันนี้นะคะ ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูค่ะ บ๊ายบาย Thank you for watching.